สวัสดีค่ะพบกับสาวอีกแล้วนะคะที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะกับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวจะมารีวิวรถ Everest นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่นุชตัวนี้เป็นสีพิเศษนะคะ สี Deep Crystal Blue นะคะ ราคาจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เป็น หนึ่งล้านหกแสนเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีชุดแต่งอะไรให้กันบ้างนะคะ ตัวนี้ถือว่าชุดแต่งจัดเต็มเลยนะคะ พร้อมทั้งชุดแต่ง Victor แล้วก็ Max Fuel นะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นกระจังหน้าม้ามัสแตงนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาเป็นแบบ Raptor หรือว่ากระจังหน้าม้ามัสแตงนะคะ เลือกได้แบบมีไฟหรือไม่มีไฟนะคะ ลูกค้า request มาได้เลย ตัวนี้สาวจัดให้นี่ลูกค้าเลือกแบบกระจังหน้าม้ามัสแตงแบบมีไฟที่ตัวม้าด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟ สามจุด แอล อี ดี ตรงกระจังด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยหล่อแบบนี้เลยนะคะ ส่วนฝากระโปรงรถมีคำว่า Everest ซึ่งจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็น เอ็ม วาย ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมซึ่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้คือตัดกับสีน้ำเงิน Deep Crystal Blue นะคะ ก็ดูหล่อดูขึ้นกันมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ส่วน ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าสาวอัปเกรดให้นะคะ เป็นไฟหน้าปกติตัวเจ้าตัว Everest นะคะ ตัว เอ็ม วาย ยี่สิบเอ็ด ไฟหน้าเป็น Bi แอล อี ดี อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ สาวเพิ่มเป็นครอบวงแหวนเหลี่ยมให้ แล้วก็เป็น Red Eye ให้นะคะ ตัวนี้ด้านในลูกค้าเลือกได้ว่าอยากได้ตาแดงตาฟ้านะคะ ตัวนี้เป็น Red Eye ลูกค้าเลือกอยากได้สีแดงตาแดงนะคะ แล้วก็สาวเพิ่มมัดแตงสามขีดให้นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบวิ่งนะคะ คือมันจะมี Daytime ให้อยู่แล้วแต่ไม่ได้วิ่ง ตัวนี้สาวอัปเกรดให้เป็นแบบวิ่งนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวตบมาปุ๊บก็จะเป็นแบบวิ่ง พร้อมกับบัตแตงสามขีดตัวนี้นะคะ เพิ่มให้รถมี ดูหล่อดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ส่วน ไฟหน้านะคะ ตัวนี้สาวครอบให้เป็นสีดำด้าน ทุกอย่างลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนตัวสเกิร์ตหน้าตัวนี้ลูกค้าใส่เป็นชุดแต่ง Victor นะคะเนี่ยค่ะสเกิร์ตหน้าไล่มาตัวนี้คือไม่ได้เจาะอะไรกับเกี่ยวกับชนเลยนะคะ ครอบเข้าไปนะคะเนี่ยค่ะเป็นงานครอบครอบตัวสเกิร์ตหน้าเข้าไปนะคะ ตรงกันชนหน้านะคะ จะมีคำว่า Victor ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Victor นะคะ แล้วก็ส่วนเซ็นเซอร์นะคะ ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะ เซ็นเซอร์ถอยจอดคู่ขนานนะคะ ตัวนี้คือจะมีมาครบนะคะสำหรับออปชันตัวระบบความปลอดภัยของตัวเจ้า Everest ตัว Titanium Plus ตัวนี้คือถือว่าเป็นตัวท็อปขับเคลื่อนสองล้อนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะเนี่ยค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้คิ้วล้อตัวนี้นะคะคิ้วล้อมาจากมากับชุดแต่ง Victor นะคะ ซึ่งจะเป็นคิ้วล้อแบบเนียบนะคะ จะรับกับสเกิร์ตหน้า ซึ่งจะเป็นชุดแต่งมาพร้อมกับสเกิร์ตหน้าที่บอกเนี่ยค่ะ ก็จะพอดีนะคะ และรับกับตัวสเกิร์ตหน้าเลยนะคะ จะลงตัวเป๊ะพอดีเลยนะคะ เป็นคิ้วล้อแบบแนบนะคะ ขนาดประมาณ สาม นิ้ว ตัวนี้เป็นแบบสีดำด้านนะคะ แล้วก็สาวเพิ่มเติมให้ก็คือลูกค้าอยากได้เป็นตัวแม็กนะคะ ตัวนี้เป็น Max Fuel นะคะนะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ขอบที่สิบ เป็น Max Fuel ยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ All Terrain ตัวนี้ เค โอ ทู นะคะ เป็น All Terrain ก็คือสามารถขับขี่ได้ทุกสภาพถนนนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นของแท้จากอเมริกานะคะ ตัวนี้คือจัดเพิ่มความดุลูกค้าอยากได้ดุนิดนึงนะคะ รับกับสีน้ำเงินนะคะ เพิ่มความหล่อความดุนะคะ ตัวนี้จะไปส่งมอบให้ที่จังหวัดอุบลนะคะ ก็เลยมาถ่ายรีวิวไว้กับลูกค้าได้ชมก่อนนะคะ ส่วนครอบต่างๆปกติตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ แต่นี่คือเสาครอบเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าอยากได้ตัดดำด้านนะคะ นะคะ แล้วก็ครอบให้ แล้วก็ส่วนไฟเลี้ยวกระจกมองข้างตัวนี้สาวทำเพิ่มให้นะคะ เป็นไฟสโมกนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็สโมกก็งานก็โอเคเนียนอยู่นะคะ แล้วก็เป็นไฟวิ่งนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ จริงๆก็คือจะมีไฟส่องตรงด้านล่างด้วยนะคะ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ อ่าแล้วก็ส่วนมือจับนะคะ แล้วก็รองเบ้ามือจับตัวนี้สาวเพิ่มให้ ตัวนี้เป็นงานครอบนะคะ ลูกค้าเบื่อก็ถอดได้นะคะ เป็นครอบมือจับแบบรองเบ้ามือจับกันรอยให้สำหรับลูกค้าเผื่อแบบว่าโลนเล็บหรือว่ารอยกุญแจอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการถนอมรถไปในตัวนะคะ ตัวนี้เนาะส่วนกันศาสตร์ที่สาวเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ราวหลังคายังคงใช้สีเดิมนะคะ ลูกค้าบอกว่าเหลือเหลือไว้ออกเดิมๆบ้างนะคะ เพื่อรับกับตัว ชายบันไดซึ่งจะเป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เนาะ รับกับตัวตัวชายหลังคาราวหลังคานะคะ แล้วก็ฟิล์มลูกค้าอยากได้มืดนิดนึงก็คือบานหน้าลูกค้าขอเป็น สี่สิบ ตัวนี้ฟิล์มลูกค้าเลือกได้นะคะ เป็นอเมริกันฟิล์มนะคะเป็น เอ เอ เซรามิกนะคะ แล้วก็บานหน้าลูกค้าเลือกเป็น สี่สิบ แล้วก็รอบคันเอาเป็น แปดสิบ นะคะ อยากได้แบบ กันแดด เขาบอกใช้ต่างจังหวัดอากาศร้อนนะคะ แสงแดดจ้าก็อยากได้ประมาณมืดๆหน่อยก็ลูกค้าเลือกฟิล์มได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะสาวก็ ให้ลูกค้าเลือกได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมาดู ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้สาวก็ครอบให้ตัวนี้ถังน้ำมันก็คือบรรจุได้ แปดสิบ ลิตรนะคะ ตัวนี้ก็คืออถ้าปลดล็อกแล้วเนี่ย มันสามารถเปิดล็อก ได้ตัวนี้นะคะ พอดีสาวล็อกรถไว้อยู่ นะคะ ก็ สามารถ เปิดได้จาก ตัว รถได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ นี่ขาดเสียไม่ได้เลยตัวนี้นะคะ ทุกคันจะต้องมีไฟท้าย GLC เสริมความหล่อให้กับตัวรถให้ดู เท่มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวเต็มระบบนะคะเนี่ยค่ะเปิดไฟเลี้ยวมาก็จะเลี้ยวเต็มระบบแบบนี้เป็นแบบไฟวิ่งนะคะเขาเรียกไฟท้ายเป็น GLC Style นะคะ แล้วก็เปิดมาก็จะเต็มดวงนี้ ตัวนี้คือลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาแบบโคมดำหรือโคมแดงนะคะ เลือกได้สองแบบ ลูกค้าบางท่านก็อยากได้โคมดำก็เลือกได้นะคะ ตัวนี้คือบอกมาได้คือก่อนแต่งสาวก็จะ confirm เรื่องชุดแต่งให้กับลูกค้าก่อนว่าลูกค้าชอบแบบสไตล์ไหนนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็คาดฝาท้ายเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นคำว่า Everest ซึ่งจะเวลาเบรกก็จะมีไฟสีแดงนะคะ ถอยก็จะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็สาวก็เพิ่มเติมตัวครีบฉลามด้านบนให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะขาดไม่ได้เลย ส่วนตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ตรงนี้เป็นชุดแต่ง Victor ก็จะเป็นท่อคู่นะคะ ตัวนี้เป็นท่อหลอกนะคะ เป็นท่อคู่นะคะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นงานพ่นเป็นพ่นสีดำด้านนะคะ เป็นงานครอบนะคะ ไม่ได้เจาะนะคะ ตอนนี้ก็คือเอาสเกิร์ตมาครอบตรงกันชนท้ายนะคะ แล้วก็สาวเปลี่ยนไฟให้เป็นไฟทับทิมรูปตัว C ให้ด้วยตรงตรงกันชนท้ายนะคะ เพื่อให้รถดูสวยดูหล่อมากยิ่งขึ้น เวลาคนขับตามข้างหลังก็จะได้เห็นไฟเห็นท้ายเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นชุดแต่ง Victor นะคะ ส่วนกล้องก็ยังมีมาจาก โรงงานเลย เป็นกล้องของ Ford เลยนะคะ นี่ ด้านท้ายเสา ห่อไว้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะส่งมอบไปกับลูกค้าตัวนี้เนาะก็คือที่จะคืนจะมีพวกกระจังหน้าที่ถอดนะคะ แล้วก็ไฟตัวนี้ทุกชิ้นสาวคืนให้ทั้งหมดนะคะห่อแพ็คให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เตรียมพร้อมจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ที่จังหวัดอุบลนะคะ ตรงนี้เนาะ เพื่อจะส่งมอบให้ลูกค้าตัวนี้สาวก็จะมีพรมเข้ารูปให้ยังไม่ได้ปูพรมนะคะ มีลูกค้าเลือกได้ค่ะ พรมว่าจะเอาเป็นแบบสีดำสีแดงตัวนี้ลูกค้าเลือกไว้แล้วค่ะ รอพรมมาส่งนะคะ และเดี๋ยวสาวปูพรมให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะเป็นพรม ห้าดี นะคะ แล้วก็ตรง ด้านด้านท้ายตรงนี้นะคะ เป็นเบาะแถวที่สามก็สามารถปรับพับไฟฟ้าได้ตัวนี้นะคะ เป็น ของ Everest ก็คือพูดถึงก็ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง เก้าร้อย กิโล แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานง่ายนะคะ บรรทุกหนักได้ถึง เก้าร้อย กิโล แล้วก็สามารถบรรจุคนได้ถึง เจ็ด ที่นั่งนะคะ นั่งได้สบายๆนะคะ ตัวนี้เนาะ ใช้งานได้จริงๆ แถวก็แยกตัวแอร์ก็มีแยกส่วนให้มีสามตอนเลยนะคะ นี่ฝาท้ายเราก็เปิดได้สี่แบบนะคะ เปิดจากแฮชแบ็กคือเปิดจากท้ายก็ได้ เปิดจากกุญแจก็ได้ หรือเตะเปิดก็ได้นะคะ แต่ว่าลองพกกุญแจไว้ หรือเปิดจากข้างหน้าก็ได้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าสะดวกว่าจะเปิดแบบไหนนะคะ ตรงนี้เนาะ เออก็ ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับตัวรุ่นขับสองเจ้า Everest นะคะ เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ แล้วก็ ออปชั่นครบนะคะตัวนี้เนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเป็นเทอร์โบเดี่ยว ตัวนี้ก็ถือว่าครบเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าภายในด้านหน้ากันบ้างนะคะ ว่าภายในด้านหน้าเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็หรูหราขนาดไหนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวดูนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้สาวยังไม่ได้ปูพรมนะคะเนี่ยค่ะ ก็ของเดิมก็คือจะมี scuff plate ซึ่งจะเป็นคำว่าเอเวอเรสต์มาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ นะคะ แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ภายในก็หรูหราเหมือนเดิมนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามี cruise control ทั้งมี Adaptive Cruise Control นะคะ ตัวนี้ทำงานคู่กันเวลาขับทางไกลก็ลดความเมื่อยล้าเดี๋ยวสาวเอาเอาคันนี้ขึ้นเทรลเลอร์ไปนะคะ ที่จังหวัดอุบลนะคะ มีส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้ามีฤกษ์รับรถประมาณวันอาทิตย์วันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยค่ะ ก็เลยมารีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมกันก่อนนะคะ ภายในก็ตอนนี้พอดีรีวิวมันก็จะดูมืดนิดนึงนะคะ พอรีวิวค่ำแล้ว <laughs> นะคะ แล้วก็ภายในก็จะมีหน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ ก็คือเป็น sync สั่งงานเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดเช่นเดิมนะคะ หน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็ ระบบความปลอดภัยก็ค่อนข้างจะครบ มีทั้งระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ เวลาขึ้นทางชัน เวลาออกตัวทางลาดชัน เราก็มีระบบช่วยเหลือป้องกันตรงตรงส่วนตรงนี้ให้นะคะ ให้ลูกค้าใช้งานได้อย่างปลอดภัย ตรงนี้ก็คือทาง Ford เองก็ เล็งเห็นถึงความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ ซึ่งเวลาใช้รถใช้ถนนตัวนี้ก็คือช่วงลงช่วงล่างก็คือ มาดีอยู่แล้วนะคะ ช่วงล่างเป็น วัดลิงก์นะคะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ตัวนี้พร้อมเหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็เป็นสี่ลิงก์มี four link นะคะ ตัวนี้ก็คือพูดถึงว่าระบบความปลอดภัยก็คือทุกท่านก็ได้รับทราบอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยสุดยอดอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นรถครอบครัวเนี่ยประสงค์ถ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะ ก็สามารถทักหาสาวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หรือ add ไลน์ดีตามเบอร์ด้านล่างนะคะ มาหาสาวได้เลยนะคะอสอบถามโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าชุดแต่งจัดเต็มชอบชุดแต่งแบบไหนก็เลือกได้นะคะ ตัวนี้เนาะก็คุยกันได้ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะคะ ตัวนี้คือ ลูกค้ายังไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะคะ คือลูกค้า คุยกันทางโทรศัพท์นะคะ ก็คือโอนออนไลน์จาก YouTube ลูกค้าดูจาก YouTube นะคะ ตรงนี้ก็คือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรองได้นะคะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเลย แล้วเรามีส่งไฟแนนซ์จัดให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลย ลูกค้าไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านนะคะ ไม่ต้องกลัวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จองออนไลน์ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องมาที่โชว์รูมนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเราก็มีส่งรถให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe สาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย